แล้วก็จะมีทางเดินต่อไปยังเรือรบหลวง ประแสนะครับอีกแต่ต้องเดินไปประมาณอีกสองกิโลกว่าถึงสามกิโลนะครับ แล้วก็นี่ <coughs> เห็นไหมครับมีปลาเข็มทะเลด้วย ปลาเข็มทะเล เนี่ยนะครับปลาเข็มทะเล ขนาดตัวยาวประมาณเท่าหกนิ้วครับ เท่าห้าหกห้าถึงหกนิ้วของไม้โปร ไม้แบบนะครับ เขาก็จะตัวใหญ่กว่า กว่าปลาเข็มน้ำจืด ปลาที่นี่เยอะครับ เห็นไหมครับ ปลาเยอะแยะเลย